อาการปวดที่มันเกิดขึ้นตำแหน่งตรงนี้นะดูตำแหน่งให้ดีนะครับคือบริเวณนี้นะแล้วเผื่อเรานั่งทำงานเป็นเวลานานนะมันก็จะทำให้ตัวกล้ามเนื้อมันเกร็งมากแล้วก็ทิ้งน้ำหนักมาทางด้านข้าง
ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
แฟนเพจถามมาว่ามีอาการปวดที่บริเวณบ่าตรงนี้ครับแล้วบางทีมันจะปวดร้าวขึ้นมาที่บริเวณขมับศีรษะตรงนี้เกิดจากสาเหตุอะไรแล้วเราจะแก้ไขอย่างไรเดี๋ยววันนี้มีคำตอบครับอาการปวดที่มันเกิดขึ้นตำแหน่งตรงนี้นะดูตำแหน่งให้ดีนะครับคือบริเวณนี้นะทีนี้อาการปวดที่มันเกิดตรงนี้มันจะเกิดจากกล้ามเนื้อที่เรียกว่า upper trapezius นะครับกล้ามเนื้อ upper trapezius มันจะคลุมจากตรงต้นคอเลยนะยาวลงมาถึงบ่าตรงนี้หัวไหล่ด้านนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยคำว่า trapezius นะมันจะใหญ่เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นรูปดาวอะเนาะตั้งแต่คอตรงนี้มาถึงตรงกลางหลังตรงนี้เลยนะตรงนี้มาถึงนี่นะครับแล้วก็จะคุมมาที่ตรงนี้ด้วยแต่ทีเนี้ยมันจะแบ่งออกเป็นหลาย part หลาย part ก็คือ part บนเนี่ยมันจะอยู่มาถึงนี่นะครับ part กลางจะอยู่ลงไปตรงกลางตรงสะบักเลยแล้ว part ล่างก็คือมาอยู่ตรงกลางหลังเลยซึ่งจริงๆเนี่ยไอ้ upper trap เนี่ยเจอได้บ่อยแล้วเป็นจุดกดเจ็บที่แบบเวลาเรากดคลึงมันจะเจ็บส่วนใหญ่สาเหตุจะมาจากการที่กล้ามเนื้อมันเกร็งครับกล้ามเนื้อมันเกร็งเนี่ยมันเกร็งยังไงนะปกติเรานั่งทำงานเรานั่งไงเราจะนั่งคอยื่นไปอย่างนี้น้ำหนักคอมันก็จะทิ้งลงมาข้างหน้าในลักษณะนี้ศีรษะทิ้งมาข้างหน้ากล้ามเนื้อตรงบ่าตรงนี้ทำงานหนักขึ้นเพื่อจะดึงน้ำหนักของศีรษะไว้แล้วเผื่อเรานั่งทำงานเป็นเวลานานนะมันก็จะทำให้ตัวกล้ามเนื้อมันเกร็งมากถ้าวันดีคืนดีถ้ากล้ามเนื้อมันเกร็งเยอะๆมันจะขมวดกันเป็นปมเป็นก้อนนะครับแล้วมันก็จะยิ่งทำให้เลือดเนี่ยเข้าไปเลี้ยงในก้อนนั้นไม่ได้เกิดการขาดเลือดแล้วเกิดอาการปวดทีนี้ไม่จำเป็นต้องไปกดละนะครับถ้ามันเป็นก้อนเกร็งเฉยๆนะเรากดเฉยๆเนี่ยมันจะมีอาการปวดร้าวนะแต่ถ้าเผื่อว่ามันเกิดการขาดเลือดร่วมด้วยเนี่ยมันจะกลายเป็น active แล้วมันจะอยู่เฉยๆมันก็กระตุ้นได้เลยซึ่งนอกเหนือจากการที่เราก้มคอในลักษณะนี้การยกไหล่ยักไหล่แบบนี้แล้วไม่มีที่รองแขนเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวกล้ามเนื้อนี่มันเกร็งมากขึ้นด้วยดังนั้นวิธีการแก้ไขแก้ที่ต้นเหตุก่อนก็คือต้องไปปรับท่าทางในการทำงานแต่ว่าถ้าใครที่มีอาการปวดมาทำตามนี้นะอาการปวดมันแก้ไม่ยากนะแต่ว่าเราจะแก้ได้ชั่วครั้งชั่วคราวพออาการปวดมันเริ่มดีขึ้นพอเรากลับไปทำงานแบบเดิมจะเกร็งมาใหม่ถ้าเราอยากหายเราจะต้องเพิ่มความแข็งแรงวิธีการไม่ยากนะครับลองหาเก้าอี้นะสมมุติว่าผมนั่งเก้าอี้นะอันนี้ผมนั่งเตียงอยู่นั่งเก้าอี้นะครับแล้วใช้มือข้างที่มีอาการปวดนะเกาะไปที่บริเวณเก้าอี้ก่อนนะครับเกาะไปที่นั่งนะข้างใต้นะครับเกาะอย่างนี้เนาะแล้วก็เอียงตัวนะครับเอนตัวไปด้านตรงข้ามดึงแขนเนาะปล่อยทิ้งน้ำหนักลำตัวนะไปทางด้านข้างแล้วมันจะตึงตรงนี้ใช่ไหมตึงแล้วนะฮะตึงหรือยังทำไปพร้อมกันนะครับตึงแล้วนะครับแล้วก็เอียงศีรษะเอาหูไปแนบบ่าข้างนี้ค่อยๆเอาหูไปแนบบ่าข้างนี้มันจะตึงมากยิ่งขึ้นนะครับใช้ประมาณสัก2นิ้วนะครับคลำไปที่บ่านะครับแล้วก็ค่อยๆคลึงหาก้อนที่เราต้องการอย่างนี้นะครับทิ้งจะเห็นเป็นลำเนาะตรงนี้แล้วก็ค่อยๆเกร็งแล้วก็เอามือนะคลึงตรงนี้นี่นะฮะยิ่งเราเอียงศีรษะไปเยอะแล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงไปมันจะตึงมากขึ้นนะครับค้างแล้วก็กลึงถ้าใครที่นิ้วไม่ค่อยแข็งแรงหา massage ball หรือว่าลูกเทนนิสก็ได้เนาะแล้วก็ใช้ลูกเทนนิสกดคลึงเบาๆไม่ต้องกดแรงจนปวดนะครับกดคลึงเบาๆที่บริเวณกล้ามเนื้อ นะครับจุดไหนที่มันโดนเนาะมันจะรู้สึกว่าวิ่งร้าวขึ้นศีรษะนะครับกดลงไปตรงๆไม่ต้องจิกนะครับไม่ใช้เล็บจิกนะจะใช้นิ้วมือกดลงไปแค่นี้มันจะคลึงแล้วจะรู้สึกว่ามันเป็นลำกล้ามเนื้อนะครับกดค้างไว้นับ1ถึง15แล้วผ่อน3ถึง5รอบนะครับใช้เวลาประมาณ2นาทีนะครับกล้ามเนื้อมัดนี้ทีนะรวมๆนะถ้าใครไม่ถนัดนวดก็ใช้การประคบก็ได้นะครับประคบอุ่นเอาใหม่นะเอามือจับที่เก้าอี้แล้วก็ทิ้งน้ำหนักมาทางด้านข้างเอียงคอไปด้านตรงข้ามจะตึงมากตอนนี้มันเริ่มตึงแล้วก็คลึงเบาๆที่กล้ามเนื้อโดนตรงไหนมันจะจี๊ดขึ้นศีรษะหรือมันจะจี๊ดลงไปที่สะบักด้านในก็ได้นะครับให้มันทั่วกล้ามเนื้อนะตรงบ่าตรงนี้ด้วยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นก้อนถ้าใครสัมผัสได้จะรู้สึกว่าตรงนี้มันจะมีก้อนกล้ามเนื้อที่เกร็งอยู่ก้อนนี้แหละครับที่มันมีปัญหาเราต้องไปพยายามคลายมันนวดคลายกล้ามเนื้อมันให้กล้ามเนื้อที่เป็นก้อนมันคลายออกใช้การนวดการยืดกล้ามเนื้อเข้าช่วยนะครับมันก็จะทำให้ตัวกล้ามเนื้อมันเบาลงทีนี้การนวดพวกนี้จะทำให้เลือดไปเลี้ยงที่บริเวณก้อนกล้ามเนื้อมันก็ทำให้กล้ามเนื้อคลายได้เยอะขึ้นพวกการอักเสบของกล้ามเนื้อมันก็จะดีขึ้นแล้วก็การไหลเวียนของเลือดมันจะดีขึ้นเนาะอาการปวดมันจะเบาลงนะแล้วก็การประคบอุ่นหรือถ้าไม่มีแผ่นประคบอุ่นเราก็ใช้อะไรครับครีมนะครีมนวดที่มันออกร้อนๆมันก็จะช่วยได้ ถ้าเผื่อว่าเราไม่ถนัดนวดหรือนวดเสร็จแล้วอยากจะยืดให้มันตึงมากขึ้นวิธีการเอามือนะครับไขว้ไปที่ข้างหลังแบบนี้นะครับไขว้หลังแล้วก็เอียงศีรษะไปด้านตรงข้ามเหมือนเดิมเลยแล้วก็ค่อยๆดึงศีรษะค้างนับ1ถึง20ให้มั่นใจว่าปัญหาต้นคอเรามีแค่บ่านะถ้าใครที่เป็นพวกหมอนรองกระดูกคอเสื่อมพวกอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ต้องดึงแรงนะครับไม่ต้องดึงไปเยอะนะครับเอาแค่นี้เบาๆค้างไว้นับ1ถึง20ทำ3เซตก็พอช่วงอายุสักประมาณ20ถึง30น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นนะน่าจะเป็นกล้ามเนื้อนี่แหละนะกลุ่มออฟฟิศซินโดรมนะครับก็สามารถทำได้เลยแต่ว่าใครที่อายุสัก50ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งจะมีเรื่องกระดูกคอเสื่อมร่วมด้วยก็อาจจะต้องตรวจเพิ่มนวดคลายกล้ามเนื้อจากท่านี้ท่าที่2ก็การยืดกล้ามเนื้ออีกอันนึงกล้ามเนื้ออย่างที่บอกว่าเรานั่งทำงานท่านี้ตัวสำคัญคือกล้ามเนื้อหน้าอกตรงนี้เลยครับวิธีการเราจะยืดเขาแล้วก็จะยืดที่บริเวณผนังเนาะผนังห้องนะครับดันเข้าหาผนังค้าง3เซตเหมือนกันนะครับนับ1ถึง20 3ถึง5เซตเนาะแขนจะตั้งฉากนิดนึงนะครับตั้งฉากนิดนึงก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็ให้มันสูงขึ้นแบบนี้เพื่อที่จะให้ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันตึงมากยิ่งขึ้นเพื่อให้กล้ามเนื้อตัวหน้าอกมันตึงพอกล้ามเนื้อหน้าอกตึงมันจะคลายพอคลายไหล่ที่มันงุ้มลงมามันก็จะดีขึ้นมันก็จะช่วยเสริมทำให้อาการปวดที่บ่ามันดีขึ้นด้วยประมาณนี้ครับใครที่ลองทำดูนะใครที่ปวดตรงนี้ลองทำดูปวดขึ้นหัวเนี่ยบางทีจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นไมเกรนใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่อะมันเป็นตัวกล้ามเนื้อตรงนี้แหละลองแก้ตรงนี้ด้วยหรือใครที่เป็นไมเกรนอยู่ปวดหัวอยู่ก็ลองใช้ตรงนี้ร่วมด้วยก็จะดีมากเลยนะครับส่วนใครที่ปวดตรงบ่าลองนวดดูด้วยก็จะดีแล้วถ้าเป็นไม่ได้ประคบที่เป็นประคบอุ่นนะหรือว่าเป็น moist heat เป็นแบบความร้อนชื้น เช่น แผ่นร้อนที่มันเป็นเติมน้ำเอา พวกนี้มันจะทำให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ดีกว่าแผ่นร้อนที่เป็นพวกไฟฟ้าเนาะลองเลือกดูนะครับฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็สอบถามได้ข้างล่างนะตามอ่านคอมเมนต์ข้างล่างทุกคอมเมนต์นะครับส่วนใครที่มีอาการปวดคอบ่าจากออฟฟิศซินโดรมนะจริงๆผมทำวิธีการตรวจร่างกายแล้วก็เป็นซีรีส์ตั้งแต่ตรวจร่างกายการนวดคลายกล้ามเนื้อการออกกำลังกายใครสนใจก็ขอได้ที่ใต้ลิงก์ข้างล่างเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ทิ้งไว้นะครับลองมาไล่ดูใครที่ดูอยู่อย่าลืมฝากติดตาม Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดนะทุกช่องทางของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel นะบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับยังมีคลิปอีกมากมายเลยนะแล้วก็ TikTok นะครับบัณฑิตกายภาพแล้วก็ LINE Voom ของเราเป็นบัณฑิตกายภาพเหมือนกันถ้าเป็น LINE Voom อาจจะใช้เป็นบัณฑิตฟิสิโอเนาะติดตามพวกเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆมีสาระใช้ในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง TikTok นะครับโดยพิมพ์ชื่อว่าบัณฑิตกายภาพส่วน YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์ค้นหาในชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วนท่านที่ใช้ LINE นะครับก็สามารถจะติดตามพวกเราได้ทาง LINE Voom นะครับโดยพิมพ์หาคำว่า @บัณฑิตฟิสิโอนะครับ